เรื่องของทางวัตถุล้วนๆที่เราเห็นกัน เอาแมวมาแบ่งเนี่ยก็จะเจอเซลล์ เจอเส้นประสาท เจอโครงสร้างการทำงานอะไรต่อมีอะไรที่อยู่ภายในร่างกายของแมว ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการที่เราจะมาพูดคุยถึงปัญหาของทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับ กับซีรีส์ตัวใหม่ของเรา ก็อย่างในตอนที่แล้วที่เราได้กล่าวไปนะครับ ก็ได้ชี้แจงให้เข้าใจถึงรากที่มาของปมปัญหา ซึ่งสำหรับใครที่กระโดดมาดู อี พี นี้เลยเนี่ย ผมก็อยากจะให้ไปไล่ดูนะครับ ตั้งแต่ อี พี แรกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าขาดความเข้าใจในตอนใดตอนหนึ่งไปเนี่ยก็ อาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับ ถึงเรื่องราวความเป็นมากว่าเราจะมาคุยกันถึงในตอนนี้ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าตอนที่ชาร์ลส์ดาร์วินเนี่ยได้เขียนหนังสือ The Origin of Species ออกมาเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ตั้งทฤษฎีวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกทางธรรมชาติเนี่ยมาเพื่อแก้ไขปัญหาต้นกำเนิดของชีวิตแต่อย่างใดนะครับ เพราะดาร์วินเนี่ย ตั้งทฤษฎีของเขาบนฐานที่ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ย มีขึ้นแล้วนะครับ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่ามีสิ่งมีชีวิต ให้เกิดการคัดเลือกได้แล้ว มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินตอนที่ได้เสนอใน The Origin of Species เนี่ยจึงไม่ใช่ ทฤษฎีที่มาพูดคุยถึงต้นกำเนิดของชีวิตแรก ถึงวิธีที่สสารที่ไร้ชีวิตเนี่ย เข้ามาสู่ การเป็นสิ่งมีชีวิต หรือเซลล์ที่มีชีวิตเซลล์แรก ซึ่งแน่นอนว่าข้อจำกัดของทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินโดยความหมายของการคัดเลือกโดยธรรมชาตินี้เนี่ยนักชีววิทยาวิวัฒนาการเองเนี่ยเขาก็ได้รับรู้ถึงข้อจำกัดนี้กันอย่างดีนะครับ แต่คำถามที่เราถามตามมาก็คือว่าแล้วเหตุใดล่ะพวกเขาถึงยังเลือกที่จะยึดถือมุมมองที่สร้างขึ้นจากความไม่รู้ ถึงความซับซ้อนของชีวิต ก็อย่างที่เราได้กล่าวไปว่านักวิทยาศาสตร์ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า หรือปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ดีเนี่ยนะครับ พวกเขาไม่แม้แต่จะรู้ว่า ในชีวิตเนี้ยมีข้อมูลอยู่ ดังนั้นจึงไม่แปลกอะไรนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยจะตั้งทฤษฎีหรือสมมติฐานอะไรก็ตามแต่เนี่ยขึ้นมาบนฐานที่ว่าไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับข้อมูลในสิ่งมีชีวิตหรือ DNA ของสิ่งมีชีวิตเลยนะครับ แต่ทว่าความรู้ทางอนุชีววิทยาของเราที่มีมากขึ้นเนี่ย ก็ได้เผยให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งที่เราเรียกกันว่า โดเมนลับอยู่ และโดเมนนั้นก็คือโดเมนของข้อมูลนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโดเมนที่สามในทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ นอกเหนือจากสสารและพลังงานแล้ว ในชีวิตยังมีสิ่งที่เรียกว่าข้อมูลนั่นเอง แต่จากคำถามที่เราได้ทิ้งท้ายกันไปนะครับ ในตอน อี พี ที่แล้วเนี่ย แล้วเหตุใดกันล่ะ ในเมื่อพวกเขารู้ถึงข้อจำกัดของทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินเกี่ยวกับต้นกำเนิดของชีวิตแล้วเนี่ย เหตุใดเขายังเลือกที่จะยึดถือมุมมองนี้ และเหตุใดพวกเขาจึงเลือกตัดสมมติฐานของการออกแบบออกตั้งแต่ที่แรก ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้อธิบายได้ว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และเนื่องด้วยเหตุนี้เองเนี่ยแหละครับ ในหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาคุยกัน เราจะพาทุกคนนะครับไปทำความเข้าใจว่าเหตุใดพวกเขาจึงได้มีมุมมองแบบนี้ ถ้าเปรียบโลกทัศน์หรือมุมมองของคนเนี่ยเป็นแว่นตาเราก็อาจจะถามได้นะครับว่า แล้วแว่นตาแบบไหน แว่นตาประเภทใดกันที่พวกเขาเนี่ยใช้มันสวมใส่เพื่อมองสิ่งมีชีวิต แว่นตาแบบใดกันที่มันทำให้พวกเขาเนี่ยเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นกฎเกณฑ์หรือกลไกตามธรรมชาติเท่านั้นที่จะอธิบายต้นกำเนิดของชีวิต และตัดสมมติฐานของการออกแบบหรือ intelligence cost ออกไปเสียตั้งแต่แรกทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยยังไม่รู้หรือยังไม่ได้ข้อสรุปด้วยซ้ำ แล้วในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องมีแว่นตาสวมใส่ แล้ววันนี้นี่แหละครับเราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดูกันว่าแว่นตาที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร กับตอนที่สี่ที่มีชื่อว่าแว่นตาอันใหญ่ที่ใช้มองชีวิต
มาแล้ววันนี้ในรูปแบบของ e-magazine พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนในการทำซีรีส์วิดีโอของเราทำได้โดยสามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง โอนเงิน สอง ส่งสลิปมาตามที่อยู่อีเมลนี้ สาม รอรับ e-magazine รายเดือนได้เลย ส่งตรงถึงคุณทุกวันเสาร์แรกของเดือน พร้อมเนื้อหาที่หลากหลาย และภาพประกอบที่ช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ฟังดูง่ายใช่ไหม แล้วเจอกัน
อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ หรืออาจจะคิดไปว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการถกเถียงหรือการอภิปรายกันในทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยความเข้าใจแบบนี้เนี่ยก็เป็นความเข้าใจที่ถือว่า คลาดเคลื่อนอย่างมากเลยนะครับ เพราะอันที่จริงเนี่ยชุดของการให้เหตุผลเนี่ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับในทางวิทยาศาสตร์ มันสำคัญยังไงเหรอครับ มันสำคัญก็ในแง่ที่ว่าชุดการให้เหตุผลที่เราเอามาเป็นรากฐานของความคิดเราเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดมุมมองของเรากำหนดการให้เหตุผลของเรา ต่อสิ่งสิ่งหนึ่ง หรือต่อความจริงของสิ่งสิ่งหนึ่งครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ชุดการให้เหตุผลที่เราเลือกใช้เนี่ยมันมีอิทธิพลต่อการกำหนดมุมมอง และการให้เหตุผลของมนุษย์ที่มีต่อข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ด้วยครับ อย่างข้อสรุปที่ให้เหตุผลต่อยอดจากหลักฐาน หรือการจัดตั้งทฤษฎีต่อยอดจากความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับชุดการให้เหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์คนนั้นๆเนี่ยเอามาเป็นรากฐานของทฤษฎีครับ ซึ่งให้เราได้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันในเบื้องต้นกันอีกสักหน่อยนะครับ อันที่จริงเนี่ยในการที่จะปูพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะครับ ในยุคสมัยก่อนคริสตกาลเนี่ยหรือก็คือยุคสมัยของกรีกโบราณนั่นเองครับ นับตั้งแต่สมัยนั้นนะครับ มันได้มีภาพพื้นฐานสองภาพเกี่ยวกับความเป็นจริงขั้นสูงสุด ในหมู่ปัญญาชนตะวันตก ซึ่งชาวเยอรมันเนี่ยเรียกมันว่าเวลตันชวงนะครับ หรือในศัพท์ที่เราอาจจะคุ้นชินมากกว่านั่นคือคำว่าโลกทัศน์หรือ world view นั่นเอง ตามโลกทัศน์หนึ่งที่มีอยู่นะครับ จิตถือว่าเป็นความจริงเบื้องต้นหรือว่าความจริงสูงสุดของสรรพสิ่งครับ กล่าวคือว่าในมุมมองนี้เนี่ยหมายความว่าความเป็นจริงทางวัตถุเนี่ยอาจเกิดจากจิตที่เป็นสิ่งเหนือกายภาพที่มีอยู่ก่อนครับ หรือเกิดขึ้นจากปัญญาที่มีอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นจิตเนี่ยคือความจริงสูงสุด หรือเป็นความจริงสูงสุดที่ไม่ใช่สสารนั่นเองครับ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มาจากตัวตนของจิตนั้น หรืออย่างน้อยก็คือตัวตนของจิตนั้นเนี่ยมีความสามารถในการกำหนดโลกแห่งวัตถุครับ พอจะฟังทันกันไหมครับ ก็คือโดยสรุปก็คือว่าโลกทัศน์แบบแรกเนี่ยเชื่อว่าความจริงแท้ของสรรพสิ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอาง่ายๆเลย ไม่ใช่โลกของสสาร กล่าวก็คือว่าโลกทัศน์แบบนี้ไม่ได้ปฏิเสธความจริงทางทางสสาร หรือทางกายภาพที่เราสัมผัสได้เห็นได้กันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาเชื่อว่าเขามองว่าความจริงเนี่ยมันไม่ได้สุดแค่นั้น แต่มันมีสิ่งที่เหนือโลกทางกายภาพ หรือเหนือโลกสสารที่เราสัมผัสหรือเห็นมันอยู่เนี่ย มันมีความจริงหนึ่งที่ สูงสูงกว่านั้นที่เป็นความจริงแท้ที่ ที่ถอยกลับไปไม่ได้อีกแล้วอะ และสิ่งนั้นน่ะเขาเรียกว่าจิต อันนี้คือโลกทัศน์แรกนะครับในทางปรัชญาอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับว่า รายละเอียดเนี่ยมันเป็นอย่างไร ซึ่งนักปรัชญาในสมัยอดีตเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เพโตร อริสโตเติล ไมโมนิเดส หรือว่านักปรัชญายุคก่อนเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะมีโลกทัศน์ในทำนองนี้กันทั้งนั้นครับ รวมถึงผู้ก่อตั้งวิทยาศาสตร์ตะวันตกสมัยใหม่ส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่นักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกมันว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยประมาณเนี่ยนะครับ นักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังยึดถือโลกทัศน์ที่ว่าจิตเนี่ยเป็นความจริงแท้ที่มีมาก่อนโลกของความจริงทางวัตถุครับอืมคือความจริงทางวัตถุเนี่ยก็หมายถึงว่า เอ่อสิ่งที่เราเห็นรอบกายสัมผัสได้รอบกายเนี่ยมันคือความจริงทางทางวัตถุนะครับหรือทางกายภาพอืม ต้องให้เข้าใจก่อนนะว่าสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราเห็นจับต้องได้เนี่ยโทรศัพท์ไมค์ นะครับ หรือว่ามนุษย์ด้วยกันสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นหรือสัมผัส สัมผัสมันได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเนี่ยสังเกตได้เนี่ยนะฮะสิ่งเหล่านี้คือความจริงทางวัตถุหรือความจริงทางกายภาพนะครับ แต่ว่านักปรัชญาในสมัยก่อนเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้ก่อตั้งผู้บุกเบิกวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยในช่วงปฏิวัติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีมุมมองแบบที่ว่าสสารเนี่ยไม่ใช่ความจริงสูงสุดแต่มีสิ่งที่อยู่เหนือสสารอยู่ก็คือจิตนั่นเองด้วยเหตุนี้นี่เองเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในยุคแรกๆเนี่ยหลายคนเนี่ยพวกเขาคิดว่าการศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของพวกเขาเนี่ยได้เป็นการยืนยันโลกทัศน์ของการออกแบบนั่นเองครับ อย่างที่เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยได้ยืนยันถึงการมีอยู่ของผู้มีวิทยาปัญญาและผู้ทรงอำนาจซึ่งอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ครับ นี่คือข้อสรุปที่นิวตันได้จากการศึกษาโลกธรรมชาติ และจากการผลิตผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขาใน The Principia หรือว่าใน The Optics ก็ตามเนี่ยข้อสรุปของเขาคือสิ่งที่เขาศึกษาเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยไม่ไม่ใช่โลกของสสารและพลังงาน แต่เป็นโลกของจิต หรือกล่าวก็คือว่า มี ผู้ที่มีวิทยาปัญญาเนี่ยอยู่เบื้องหลังการออกแบบเหล่านั้น นี่คือข้อสรุปที่คนอย่างนิวตันได้นะครับ ซึ่งโลกทัศน์ของความจริงนี้เนี่ยเราเรียกกันในปรัชญาว่าจิตนิยมนะครับหรือ idealism เพื่อบ่งชี้ว่ามโนคติหรือไอเดียเนี่ยนั้นมาก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยสสารค่อยตามมาอีกทีครับอืมดังนั้นเทวนิยมนะครับหรือ theism เนี่ยจึงเป็นรูปแบบของจิตนิยมที่ถือได้ว่าพระเจ้าเป็นแหล่งที่มาของมโนคติที่ก่อให้เกิดและหล่อหลอมโลกทางวัตถุขึ้นนั่นเองครับ อืมพอพอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหมฮะ ก็คืออันนี้คือโลกทัศน์แบบแรกที่เรากำลังคุยกันอยู่เรียกสั้นๆก็คือว่าจิตนิยมนั่นเองครับอืมและผู้คนที่สังกัดอยู่ในสายของเทวนิยมเนี่ยนะครับกล่าวง่ายๆคือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยนะครับก็จะถือได้ว่า ถูกจัดหมวดหมู่นะครับอยู่ใน โดเมนของจิตนิยมนี้เองนะครับแต่ว่าจิตในที่นี้ของผู้ที่เป็นเทวนิยมเนี่ยก็คือพระเจ้านั่นเองกล่าวก็คือว่าเทวนิยมเนี่ยอยู่ในโดเมนของจิตนิยมนะครับแต่ว่า นักปรัชญาสายจิตนิยมเนี่ย ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเทวนิยมพอจะเข้าใจไหมฮะอืม แต่กล่าวก็คือว่านักปรัชญาที่เป็นจิตนิยมแบบกว้างๆเนี่ยให้ได้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้เชื่อว่าโลกนี้มีแค่เป็นโลกของสสารและพลังงานอืมอันนี้คือเข้าใจง่ายที่สุดอ่ะโอเคไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกโดเมนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโดเมนที่เป็น มุมมองในทางตรงกันข้ามกันเลยครับหรือกล่าวก็คือว่าเป็นมุมมองที่ถือได้ว่าจักรวาลทางกายภาพหรือทางธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นความจริงสูงสุดครับอืมเป็น ultimate reality เลยก็คือ อ่าโลกทางวัตถุโลกทางกายภาพเนี่ย มันเป็นความจริงของมันน่ะสุดแค่นั้นแหละ นะครับ สุดแค่นั้น คือในมุมมองนี้เนี่ยมีเพียงสสารและพลังงานหรือไม่ก็ทั้งสองอย่างเลยเนี่ยนะครับคือที่มาของสรรพสิ่งทั้งปวงครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยวัตถุหรือสสารหรือพลังงานเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่จริงโดยที่ไม่จำเป็นต้องถูกสร้างหรือถูกหล่อหลอมขึ้นมาด้วยจิตที่อยู่เบื้องหลังใดๆครับมันเป็นเพียงอันตรกิริยาทางธรรมชาติระหว่างวัตถุอย่างง่ายที่ถูกควบคุมโดยกฎธรรมชาติ และในที่สุดเนี่ยก็สามารถก่อให้เกิดองค์ประกอบทางเคมีจากอนุภาคมูลฐานและในที่สุดเนี่ยก็สามารถก่อให้เกิดองค์ประกอบทางเคมีจากอนุภาคมูลฐานและจากองค์ประกอบทางเคมีอย่างง่ายไปสู่โมเลกุลที่ซับซ้อนจากนั้นโมเลกุลที่ซับซ้อนก็นำไปสู่ชีวิตที่เรียบง่ายและจากชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ย ก็นำไปสู่ชีวิตที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จนกระทั่งกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติสัมปชัญญะที่ชันฉลาดอย่างพวกเรา กล่าวก็คือว่าในมุมมองนี้เนี่ยนะครับสสารย่อมมาก่อน และเป็นความจริงพื้นฐานส่วนจิตรู้นึกนั้นจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังครับ อืม ซึ่งเป็นมุมมองในทางตรงข้ามกับจิตนิยมเลย คือจิตนิยมเนี่ยเชื่อว่า สภาพที่เป็นจิตเนี่ยมีอยู่ก่อน นะครับเป็นความจริงพื้นฐานหลังจากนั้นเนี่ยโลกกายภาพจึงเกิดขึ้นโลกทางวัตถุจึงเกิดขึ้นแต่มุมมองเนี้ยก็คือ ความจริงพื้นฐานเนี่ยอ่าเป็นวัตถุเป็นสสารเป็นกายเป็นโลกทางกายภาพส่วนจิตเนี่ยเกิดมาตามหลังนั่นเองครับ ซึ่งจิตรู้นึกนี้เองเนี่ยก็เป็นเพียงผลพลอยได้จากกระบวนการทางวัตถุ และการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการที่ไร้การชี้นำล้วนๆครับซึ่งนักปรัชญาชาวกรีกที่ถูกเรียกว่านักปรมาณูนิยมเนี่ยนะครับอย่างลูซิปัสและดิโมคริตุสเนี่ยอาจเป็นชาวตะวันตกนะครับเป็นนักคิดชาวตะวันตกกลุ่มแรกๆที่ได้นำเสนอแนวคิดเช่นนี้ครับ และในเวลาต่อมานะครับก็ได้มีนักปรัชญาแห่งยุคเรืองปัญญาอย่างโทมัสฮอบและคนอย่างเดวิดฮูมเนี่ย ก็ได้นำโลกทัศน์เช่นนี้เนี่ยกลับมาใช้เช่นกันครับ อีกทั้งการให้การยอมรับทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วินอย่างกว้างขวางในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับมันก็ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่หลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับยอมรับมุมมองเช่นนี้ครับหรือกล่าวง่ายๆคือเอาโลกทัศน์เช่นนี้เนี่ยมาสวมใส่ และด้วยการที่นักวิทยาศาสตร์ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยครับ ได้รับเอาโลกทัศน์เช่นนี้เนี่ยมาใช้มันจึงก่อให้เกิดโลกทัศน์ที่ถูกเรียกว่าปรัชญาธรรมชาตินิยมครับ หรือ naturalism หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งง่ายๆก็คือว่าสสารนิยมนั่นเองครับ หรือในภาษาอังกฤษก็คือ materialism เนี่ยนะครับ หรือในบางครั้งอาจเรียกว่าวัตถุนิยมทางวิทยาศาสตร์ หรือธรรมชาตินิยมทางวิทยาศาสตร์ครับและด้วยเหตุนี้เองนะครับ เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาหลายคนเนี่ยที่ได้มีโลกทัศน์มุมมองแบบเนี้ยแบบวัตถุนิยมทางวิทยาศาสตร์หรือ scientific materialism เนี่ยจึงทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั้นได้ให้การสนับสนุนโลกทัศน์ของพวกเขานั่นเอง ซึ่งความขัดแย้งอันเก่าแก่ระหว่างโลกทัศน์แบบที่ให้ความสำคัญกับจิตเป็นอันดับแรก กับโลกทัศน์ที่ให้ความสำคัญกับสสารเป็นอันดับแรกเนี่ยมันก็ได้เข้ามาตัดผ่านใจกลางความลึกลับของต้นกำเนิดชีวิตนั่นเองครับ ดังนั้นในเรื่องที่ว่าต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยสามารถอธิบายได้โดยการอ้างอิงถึงกระบวนการทางวัตถุอย่างหมดจด อย่างเช่นปฏิกิริยาเคมีแบบไร้ทิศทาง หรือการชนกันของโมเลกุลแบบสุ่มได้หรือไม่ หรือว่าต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยสามารถถูกอธิบายมันได้โดยไม่ต้องอาศัยเหตุของผู้ที่มีวิทยาปัญญาอยู่เบื้องหลังการออกแบบหรือไม่ ถ้าหากว่าจะบอกว่าสสารเนี่ยทำเช่นนั้นได้จริง เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การตอบคำถามนั้นด้วยกับเพียงสสารเท่านั้น ก็น่าจะเพียงพอในการตอบครับ และมันก็จะทำให้คำอธิบายดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าจะทำให้โลกทัศน์แบบสสารนิยมเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ถ้าหากว่าทำได้นะครับ ถ้าหากว่าทำได้โดยอ้างว่าความเป็นจริงทั้งหมดนั้น สามารถอธิบายได้ด้วยกระบวนการทางวัตถุที่ไร้ซึ่งการกำหนดทิศทางเพียงเท่านั้นเนี่ย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยที่มันบ่งชี้ไปยังกิจกรรมของวิทยาปัญญาในการออกแบบ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความเป็นไปได้ให้กับทางเลือกอื่นๆ นอกเหนือจากโลกทัศน์แบบสสารนิยมอย่างแน่นอนครับ พอจะเข้าใจไหมครับ กล่าวก็คือว่าถ้าผู้คนที่ยึดถือโลกทัศน์แบบสสารนิยมเนี่ยสามารถทำได้จริง ในการที่จะอธิบายว่าชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ด้วยกับกระบวนการทางวัตถุที่ไร้ซึ่งการชี้นำทิศทางใดๆเนี่ยถ้าพวกเขาสามารถอธิบายได้และพิสูจน์ได้เนี่ยมันก็จะเป็นการสนับสนุนโลกทัศน์ของพวกเขาตามการให้เหตุผลอย่างนี้นะ แต่คือมันบ่งเป็นในในทางกลับกันไงว่าถ้าหากว่ามีบางสิ่งเนี่ยที่มันอธิบายไม่ได้ด้วยกับสสารและพลังงาน แต่กลับกันมันยังบ่งชี้ไปถึงกิจกรรมของผู้มีวิทยาปัญญาแล้วล่ะก็เนี่ยมันก็จะเป็นการปฏิเสธสสารนิยมไปโดยปริยาย และกลับกันมันก็จะเป็นการสนับสนุนปรัชญาทางเลือกอื่นที่นอกเหนือจากสสารนิยมครับ คำอธิบายแบบ Matter First กับคำอธิบายแบบ Mind First เนี่ยจะสามารถอธิบายต้นกำเนิดของชีวิตได้หรือไม่ และไม่ว่าจะด้วยวิธีใดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้เนี่ยก็คือว่า ต้นกำเนิดของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงหัวข้อที่สำคัญในทางวิทยาศาสตร์แต่เพียงเท่านั้น แต่มันยังเป็นหัวข้อที่สำคัญไม่แพ้กันในทางปรัชญาครับ และสิ่งที่เราได้ปูพื้นฐานไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ผมให้เข้าใจอย่างนี้ว่า มันเป็นสองโดเมน ทางปรัชญาแบบใหญ่ๆกว้างๆเลย แบ่งได้เป็นสองโดเมนนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ปรัชญาคืออะไรเกี่ยวข้องยังไง ผมก็อยากจะให้ ฟังฟังแบบง่ายๆนะ ก็คือมันเป็นชุดการให้เหตุผล หรือว่าโลกทัศน์ของมนุษย์ที่แบ่งได้กว้างๆเป็นสองแบบนั่นเองครับซึ่งถ้าคุณสังกัดอยู่ในโลกทัศน์แบบใดแบบหนึ่งเนี่ย มันก็จะส่งผลหรือ มีอิทธิพลเข้ามามีอิทธิพลในการกำหนดมุมมองของพวกคุณเนี่ยที่มีต่อ โลกต่อจักรวาลหรือต่อสิ่งมีชีวิตเนี่ย ให้เป็นไปในทิศทางนั้นไงฮะ อืมกล่าวโดยสรุปก็คือว่าอย่างเช่นว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยมีโลกทัศน์แบบสสารนิยมเนี่ยเขาก็จะอธิบายแมวเนี่ยว่าเป็นเพียงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติ หรือว่าแมวเนี่ยอาจจะ สามารถถูกอธิบายได้ด้วยกับ เรื่องของกลไกทางธรรมชาติล้วนๆ เรื่องของทางวัตถุล้วนๆที่เราเห็นกัน เอาแมวมาแบ่งเนี่ยก็จะเจอเซลล์ เจอเส้นประสาท เจอโครงสร้างการทำงานอะไรต่อมีอะไรที่อยู่ภายในร่างกายของแมว เขาก็จะยึดคำอธิบายแค่นั้นน่ะว่ามันเป็นความจริงสุดที่แค่นั้นทางกายภาพ เห็นไหมครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย คนที่ มีโลกทัศน์แบบจิตนิยมเนี่ย เขาอาจจะมองแมวตัวเดียวกันเลยเนี่ยฮะ แต่เขามองว่าใช่แมวนั้นน่ะมันมีโครงสร้างมันมีกลไกการทำงานภายในก็จริง แต่ความจริงมันไม่ได้สุดอยู่แค่นั้นหรอก มันอาจจะมีสิ่งซึ่งอยู่เบื้องหลังของการสร้างแมวตัวนี้อีกที ที่มากกว่าสสารหรือโลกทางกายภาพ หรือมันอาจถูกออกแบบมา โดยผู้ออกแบบที่มีวิทยาปัญญา เห็นไหมครับ ว่าชุดการให้เหตุผลหรือโลกทัศน์ที่เรานำมาเป็นฐานทางความคิดของเราเนี่ย มันจะส่งผล ต่อมุมมอง ส่งผลต่อความเข้าใจของเราที่มีต่อโลกธรรมชาติรอบกายของเรา และเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ ไม่ได้หลุดพ้นออกไปจาก สองโดเมนใหญ่ๆนี้เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็คือคนและคนก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลใช่ไหมครับ และสิ่งมีชีวิตที่มีเหตุผลเนี่ยก็มีการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลไงฮะ แต่ว่าไอการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนั้นน่ะ มันจำเป็นที่ต้องมีมีฐาน มีสิ่งที่นำมาเป็นฐานในการให้เหตุผลต่อไปจากฐานนั้นนะฮะ อืม และด้วยเหตุนี้เนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็มี ชุดการให้เหตุผลที่เอามาเป็นฐานเนี่ยต่างกันไปนะครับนักวิวัฒนาการที่อ้างเพียงกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติเนี่ยก็นำเอาปรัชญาสสารนิยมหรือธรรมชาตินิยมเนี่ยเข้ามาเป็นฐานในการให้เหตุผลและพอเขามีชุดการให้เหตุผลเช่นนั้นเนี่ย เวลาเขามองอะไรเขาเห็นอะไรเขาเห็นข้อเท็จจริงอะไรที่เขาประสบเนี่ยหรือแม้แต่เขาจะตั้งทฤษฎีอะไรเนี่ยเขาก็จะแสดงออกไปจากฐานฐานนั้นที่เขานำมาให้เหตุผลนั่นแหละครับ และด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์ที่มีมุมมองแบบสสารนิยม เวลาเขาจะสรุปอะไรเนี่ยเขาก็จะสรุปแค่เพียงเรื่องของสสาร ว่าเป็นเหตุเท่านั้นพอจะเข้าใจไหมฮะอันนี้ก็ขอปูพื้นฐานให้ได้เข้าใจแบบคร่าวๆพื้นฐานพื้นฐานนะครับเพื่อที่เราจะได้คุยกันในเรื่องนี้ ได้อย่างเข้าใจมากขึ้น และมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเสียด้วยซ้ำที่เราจะต้องเข้าใจโดยคร่าวๆโดยกว้างๆก่อนว่า ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีเรื่องของการเอาชุดการให้เหตุผลเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการเข้าไปสู่ข้อสรุปใดข้อสรุปหนึ่งหรือแม้แต่การมองเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย ว่าเป็นข้อเท็จจริงอย่างไรเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับฐานฐานนี้หรือที่ผมเปรียบง่ายๆก็คือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแว่นตาที่ท่านนำมาสวมใส่ และแว่นตาที่นักวิวัฒนาการนำมาสวมใส่เนี่ย ก็คือแว่นตาของสสารนิยมเชิงวิทยาศาสตร์ ดังนั้นข้อสรุปที่พวกเขาได้ในทางทฤษฎีของพวกเขาเนี่ยมันจึงไม่ใช่ข้อเท็จจริงในทางวิทยาศาสตร์โดยตัวของมันเองนะครับแต่มันเป็นการให้เหตุผลที่ต่อยอดไปจากข้อเท็จจริงบนฐานของกรอบคิด แบบสสารนิยมนั่นเองครับ
เมื่อคุณพูดถึงจุดกำเนิดของชีวิตกฎเกณฑ์ของมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ด้วยกับตัวมันเองครับมันอยู่ภายใต้ ขอบเขตของปรัชญาที่มีกติกาว่าหากคุณต้องการจะไขปัญหานี้คุณสามารถใช้สสารและพลังงานและกฎธรรมชาติปกติวิสัยและความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับแต่นั่นทำให้ชุดเครื่องมือของคุณมีวันที่จะหมดลงสิ่งที่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในกฎพื้นฐานที่เราเรียกว่า กฎของวิทยาศาสตร์นั่นคือการใช้จิตใจหรือสติปัญญาเข้าช่วย ถ้าคุณต้องการแนบชื่อให้กับมุมมองนี้ไม่มีอะไรที่เหมาะสมไปกว่าแนวคิดสสารนิยมทางวิทยาศาสตร์มันคือปรัชญาที่บอกคุณว่าคำอธิบายเพียงอย่างเดียวที่แนวคิดนี้ยอมรับได้นั้น จะต้องแสดงให้เห็นได้ในแง่ของสสารและพลังงานได้เท่านั้น และถ้าหากว่าคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาโดยใช้แค่เครื่องมือเหล่านั้นได้คุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนกติกาดังนั้นจากทัศนมิติที่ว่ามานี้คำถามก็คือว่าชีวิตเกิดขึ้นผ่านเพียงแค่สสารและพลังงานได้อย่างไร
เมื่อถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยได้ยอมรับทัศนะแบบ Matter First นะครับ ในขณะที่ผู้ก่อตั้งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ในยุคแรกๆหลายคนเนี่ยอย่างโยฮันเนส เคปเลอร์ โรเบิร์ต บอย และไอแซค นิวตันเนี่ยเหล่าบุรุษเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีความเชื่อในการออกแบบอย่างลึกซึ้งครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยได้บ่งชี้ไปยังผู้ทรงวิทยาปัญญาที่มีเหตุผล ซึ่งอยู่เบื้องหลังระเบียบ และการออกแบบที่พวกเขาได้รับรู้ในธรรมชาตินะครับ แต่กลับกันครับ นักวิทยาศาสตร์หลายคนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มานี้เองเนี่ยกลับมองว่าจักรวาลเนี่ยเป็นระบบอิสระ มีตัวตนและเกิดขึ้นมาเองได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีสาเหตุเหนือธรรมชาติ ไร้ซึ่งทิศทางหรือการออกแบบใด ๆ ที่อยู่เบื้องหลัง เห็นอะไรไหมครับ นักวิทยาศาสตร์ในสมัยปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย พวกเขากลับมีมุมมองที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง กับนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่ทำการปฏิวัติวิทยาศาสตร์แต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีมุมมองแบบสสารนิยม ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้อย่างชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อสรุปโดยตัวของมันฮะแต่สิ่งซึ่งเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยเนี่ยก็คือมุมมองโลกทัศน์ และชุดการให้เหตุผลของเรา แต่อย่างไรก็ตามนะครับทว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หลาย ๆ ทฤษฎีเนี่ยที่มีมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาสนับสนุนมุมมองแบบสสารนิยมเช่นเดียวกันครับ กล่าวคือว่าทฤษฎีที่มันได้จัดตั้งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งเข้ามาสมทบโลกทัศน์แบบสสารนิยม ให้อธิบายอะไรเนี่ยได้แค่เพียงกับกฎเกณฑ์และกลไกทางกายภาพล้วนๆ
มาแล้ววันนี้ในรูปแบบของ e-magazine พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้สนับสนุนในการทำซีรีส์วิดีโอของเรา ทำได้โดยสามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง. โอนเงิน สอง. ส่งสลิปมาตามที่อยู่อีเมลนี้ สาม. รอรับ e-magazine รายเดือนได้เลย ส่งตรงถึงคุณทุกวันเสาร์แรกของเดือน พร้อมเนื้อหาที่หลากหลาย และภาพประกอบที่ช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ฟังดูง่ายใช่ไหม แล้วเจอกัน